สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกัน คลิปนี้ผมก็มีหวยฮานอย งวดประจำวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ในการหาซื้อสลากหวยฮานอยนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่น หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย จับคู่เด่น สาม ตัว สอง ตัวบนล่าง เพื่อหาเลขชุดเด่น เป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี เท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก เจ็ดสองหกสอง เลขท้ายสามตัวบน สองหกสอง สองตัวบน หกสอง เลขท้ายสองตัวล่าง หกเก้า ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติ ทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที รางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก หกหกห้าสี่ เลขท้ายสามตัวบน หกห้าสี่ สองตัวบน ห้าสี่ เลขท้ายสองตัวล่าง แปดห้า ครับ และผลการออกสลากหวยฮานอย วี ไอ พี ครับ ทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที รางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก สามเก้าสามศูนย์ ครับ เลขท้ายสามตัวบน เก้าสามศูนย์ สามตัวบน สามศูนย์ เลขท้ายสองตัวล่าง ห้าศูนย์ ครับ นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ พิเศษปกติและ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มาดูสรุปเลขสูตรที่ลงคลิปไปในงวดวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ จากการคำนวณสรุปเลขเด่นนะครับ ในชุด สองตัวนะครับ ในชุดสองตัวบนที่ผม สรุปจับคู่ไว้ทั้งหมดมีด้วยกัน สิบหก ชุด ในเลข ชุด สองตัวของหวยฮานอย ปกตินะครับ ไม่เดินนะครับ ไม่มาตามสูตรนะครับ หวยฮานอยปกติออก ห้าสี่ ครับ ออก ห้าสี่ นะครับ ออก ห้าสี่ แต่ในชุดสรุปเด่นครับ ในชุดสรุปเด่น ในชุดสรุปเด่นนะครับ ผมเด่น มีสี่ชุดครับ สามห้าสามศูนย์ แปดห้าแปดศูนย์ ครับ สามห้าสามศูนย์ แปดห้าแปดศูนย์ นะครับ สามศูนย์ นี้ ไปออกในเลขท้ายสองตัวของหวยฮานอย VIP ครับซึ่งออกเก้าสามศูนย์ครับเก้าสามศูนย์ และแปดห้าเป็นชุดเน้นชุดเด่นครับไปออกเลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอยปกติครับ นี่คือชุดเด่นนะครับนี่คือชุดเด่นส่วนในชุดสามตัว ไม่เข้านะครับแต่ว่าในหวยฮานอย VIP ครับหลักร้อยเน้นไม่เข้าหลักร้อยครับจะมาเก้าครับเก้าหลักร้อยเข้าครับแต่จับคู่นะครับนี่คือ ในชุด สามศูนย์มาที่หวยฮานอย VIP เลขท้ายสามตัวครับส่วนในชุดสองตัวล่างครับ ในชุดสองตัวล่างครับซึ่งผมได้ สรุปเน้น เลขท้ายนะครับ เลขท้ายสองตัวล่างไม่เดินนะครับไม่เดินตามสูตรครับหวยฮานอย หวยฮานอย เลขท้ายนะครับไม่เดินนะครับแต่เลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอยพิเศษออกหกเก้านะครับเน้นสองเก้า สี่เก้าไม่มาหกเก้าครับ ไม่มาหกเก้าครับในชุดล่างครับส่วนในชุดสรุป สองตัวบนล่างครับสองตัวบนล่างก็มาเข้าที่สามศูนย์ครับ เข้าที่สามศูนย์และเข้าที่แปดห้า สองชุดครับ สามศูนย์และแปดห้าในชุดตรงๆนะครับในสรุปรูป ชุดเน้นครับในชุดเน้นผมเน้นไปที่แปดห้าครับเลขท้ายสองตัวบนหวยฮานอย ปกติครับแต่มาแปดห้าที่หวยฮานเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยปกติครับและแปดศูนย์ไม่มาครับมาสามศูนย์แทนครับนี่คือ เลขเด่นที่สรุปในงวดวันที่ สิบเอ็ดนะครับวันที่สิบเอ็ด กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ก็แสดงความดีใจกับสมาชิก ที่มีโชคนะครับที่ถูกเลขท้ายสองตัว ทั้งหวยฮานอยปกติสองตัวล่างออกแปดห้าครับและสองตัวบนหวยฮานอย VIP ออกสามศูนย์ครับท่านใดที่มีโชคก็ดีใจด้วยนะครับ ท่านที่ไม่มีโชคก็ต้องลุ้นกันต่อครับในงวดวันที่สิบสอง ผมก็ได้มีเลขสูตรที่คำนวณสรุปเลขเด่นให้กับสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางกันอีกเช่นเคยนะครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับจากนำ จากการนำ เลขท้ายสามตัวของหวยฮานอยปกติครับซึ่งออก หกห้าสี่ครับมาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณครับ หลักร้อยครับผมแนะนำเลขหกมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับมีเลขหนึ่งเลขสามเลขหกเลขแปดครับหนึ่ง สาม หก แปดเป็นเลขเด่นหลักร้อยครับหลักสิบครับจากการนำเลขห้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบ ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับหนึ่ง สี่ หก เก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้า หลักหน่วยครับ จากการนำเลขสี่ครับคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสาม สี่ แปด เก้าครับสาม สี่ แปด เก้าครับนี่คือเลขสูตรนะครับ จากสูตรที่คำนวณได้หลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับมาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนครับ ผมนำหลักสิบสี่ตัวครับหนึ่ง สี่ หก เก้าจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวสาม สี่ แปด เก้าจะได้ชุดสองตัวบน ดังนี้ครับหนึ่งวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สี่วางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้สี่ สาม สี่ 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 แปด สี่ เก้า หกวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัว จะได้หก สาม หก สี่ หก แปด หก เก้า เก้าวางหลักสิบครับจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้เก้า สาม เก้า สี่ เก้า แปด เก้า เก้าครับ ทั้งหมดสิบหกชุดนะครับเป็นสิบหกชุดเลขท้ายสองตัวบนหวยฮานอยชุดเต็มที่ยังไม่ตัดครับส่วนชุดที่ผมจะสรุปชุดเด่นตัดให้สมาชิกได้ดูนะครับ มาดูหลักสิบสี่ตัวครับหนึ่ง สี่ หก เก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้าผมเน้นไปที่ เลขหนึ่งครับเน้นเลขหนึ่งเน้นเลขหกครับวางหนึ่งกับหกหลักสิบครับ หลักหน่วยสี่ตัวสาม สี่ แปด เก้าครับสาม สี่ แปด เก้าผมเน้นไปที่เลขสามครับ เน้นไปที่เลขแปดครับดึงเลขสามกับเลขแปดวางหลักหน่วยนะครับผมจะนำหลักสิบ สองตัวหนึ่งกับหกจับคู่กับหลักหน่วยสองตัวสามกับแปด จะได้ชุดเด่นจากทั้งหมดสิบหกชุดก็จะเหลือชุดเด่นอยู่ที่สี่ชุดครับ ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดก็จะมีหนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หก สาม หก แปดครับหนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หก สามและหก แปดครับนี่คือเลขท้าย สองตัวบนหวยฮานอยครับมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติ และ วี พี ครับแนวทางสูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติ รอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับก็ต้องมาลุ้นครับจะเดินตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับส่วนสมาชิกท่านใดที่มีแนวทางสูตร ที่คำนวณได้เลขเด่นหลักสิบหลักหน่วยครับนำมาเทียบมาชนกันนะครับ จะได้ตัวเด่นที่ตรงใจท่านนอกจากที่ผมสรุปไว้สี่ชุดความน่าจะเป็นครับ แต่ก็ท่านจะได้ตรงใจท่านมากที่สุดนะครับส่วนในชุดสามตัวบนครับ หลักร้อยสี่ตัวครับหนึ่ง สาม หก แปดครับหนึ่ง สาม หก แปดผมเน้นไปที่เลขหนึ่งครับ เน้นไปที่เลขแปดครับดึงเลขหนึ่งกับเลขแปดวางหลักร้อยครับผมจะนำหนึ่งกับแปดมาจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบน สี่ชุดครับหนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หก สาม หก แปดจะได้ชุดสามตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับ ในชุดสามตัวบนหวยฮานอยหนึ่งวางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุด จะได้หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก สาม หนึ่ง หก แปด แปดวางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดจะได้แปด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง แปด แปด หก สาม แปด หก แปดครับ ทั้งหมดในกลุ่มนี้ แปดชุดนะครับ เป็นเลขท้ายสามตัวบนชุดตรงๆนะครับแปดชุดที่ยังไม่ตัดครับส่วนชุดเน้นครับ ในแปดชุดนี้ผมเน้นไปที่นะครับเน้นไปที่ หนึ่งหกแปด ครับเลขท้ายสามตัวบนเน้นหนึ่งหกแปดครับ ส่วนเลขท้ายสามตัวบนชุดรองครับเน้นไปที่ครับ แปดหนึ่งแปดครับแปดหนึ่งแปดจากทั้งหมดแปดชุดเน้นสองชุดครับหนึ่งหกแปดและแปดหนึ่งแปดครับนี่คือเลขท้ายสามตัวบนหวยฮานอยครับส่วนในชุดสองตัวบนครับชุดเน้นครับเน้นไปที่หกแปดครับ เน้นหกแปดครับสองตัวบนชุดรองเน้นที่หนึ่งแปดครับ มาลุ้นกันนะครับจะเดินตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับนี่คือเลขเด่น ชุดสามตัวเน้นสองชุดหก หนึ่งหกแปดและแปดหนึ่งแปด สองตัวบนเน้นสองชุด หกแปดและหนึ่งแปดครับนี่คือเลขท้ายสามตัวบนและสองตัวบนหวยฮานอย มาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับแนวทางสูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติ มากกว่านะครับนี่คือข้อมูลเลขเด่นสามตัวและสองตัวบนครับ ส่วนในเลขเด่นสองตัวล่างหวยฮานอยนะครับ งวดล่าสุดหวยฮานอยปกติออกแปดห้าครับหลักสิบคือแปดครับหลักหน่วยคือห้า ผมนำเลขแปดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับหนึ่ง สี่ หก เก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้าหลักหน่วยจากการนำเลขห้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวสามห้าแปดศูนย์ครับสามห้าแปดศูนย์ครับ หลักสิบ สี่ตัวหนึ่ง สี่ หก เก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้าผมเน้นไปที่เลขสี่ครับ เน้นไปที่เลขหกครับดึงสี่กับหกวางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัว สามห้าแปดศูนย์ครับสามห้าแปดศูนย์เน้นไปที่เลขห้าครับ เน้นไปที่เลขแปดครับดึงห้ากับแปดวางหลักหน่วยครับผมจะนำหลักสิบ สองตัวครับสี่กับหกจับคู่กับหลักหน่วยสองตัวสี่กับห้ากับแปดครับ จะได้ชุดสองตัวล่างดังนี้ครับชุดสองตัวล่างหวยฮานอยก็จะมีสี่ ห้า สี่ แปด หก ห้า หก แปดครับสี่ ห้า สี่ แปด หก ห้าและหก แปดครับนี่คือเลข ชุดสองตัวล่างหวยฮานอยครับในสี่ชุดนี้ครับ ในสี่ชุดนี้ชุดเด่นผมเน้นไปที่หกแปดครับชุดเด่นเน้นไปที่หกแปดชุดรองไปที่หกห้าครับก็ต้องมาลุ้นครับจะเป็นหกแปดหรือจะเป็นหกห้านี่คือชุดเด่นเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอย งวดประจำวันที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ สรุปหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่สิบสอง กันยายนครับจากเลขสูตรที่ผมคำนวณเลขเด่นในชุดสองตัว บนล่างครับเลขเด่นสองตัวบนล่างจากสูตรที่คำนวณสรุปเลขเด่นไว้ครับก็จะมีด้วยกัน แปดชุดครับก็จะมีหนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หก สาม หก แปดครับสี่ ห้า สี่ แปด หก ห้า หก แปดครับทั้งหมดแปดชุดนะครับในแปดชุดนี้จะมีชุดซ้ำกันอยู่สองชุดครับคือ หก แปดครับและหก แปดครับบนล่างครับเป็นเลขเด่นทั้งคู่เลยครับหก แปดก็ต้องรู้นะครับ เลขหก แปดในสองทั้งบนทั้งล่างนี้จะมาหรือไม่ครับจะมาสัก ข้างหรือไม่นะครับหรือจะมาทั้งบนทั้งล่างเลยเป็นไปได้นะครับการออกสลากหวยฮานอยช่วงนี้นะครับ ต้องออกตัวเดิมๆอยู่นะครับนี่คือข้อมูลเลขเด่นสองตัวบนล่างครับส่วนชุดเน้นครับ ชุดเน้นสามตัวบนครับผมเน้นไปที่หนึ่งหกแปดครับเน้นสามตัวบนเน้นหนึ่งหกแปด สองตัวบนหกแปดครับสองตัวบนหกแปดและสองตัวล่างก็หกแปดเช่นเดียวครับสองตัวล่างหกแปดเช่นเดียวครับ มาลุ้นกันครับจะมาหกแปดหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลเลขสูตรที่คำนวณนะครับ จากสูตรที่คำนวณตามสถิติย้อนหลังเท่านั้นครับส่วนในชุดรองครับชุดเน้นชุดรองก็คือแปดหนึ่งแปดครับ รองแปดหนึ่งแปด สามตัวนะครับรองสองตัวหนึ่งแปดครับรองสองตัวล่างหกห้าครับหกห้านะครับ นี่คือ ชุดเน้นและชุดรองครับชุดเน้นสองตัว สองตัวจะมีหกแปด หกแปด หนึ่งแปด หกห้า รวมเป็น รวมเป็นในที่นี้ครับสามชุดครับสามชุดนะครับเลขซ้ำกันชุดหนึ่งรวมเป็นสามชุดครับ แล้วก็เลขวิ่งครับเลขวิ่งวิ่งบนครับเน้นเลขแปดครับวิ่งล่างเน้นเลขหกครับ เลขจับคู่กันแปดหกครับนี่คือเลขเด่น ในชุดสรุป นะครับในชุดสรุป หวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับเด่นสองตัวบนล่างครับทั้งหมดแปดชุดนะครับทั้งหมดแปดชุด แล้วก็ชุดเน้นสามตัวบนหนึ่งหกแปด เน้นสองตัวบนหกแปดและหกแปดทั้งคู่นะครับส่วนชุดรองสามตัวบนแปดหนึ่งแปด หนึ่งแปดและหกห้าเลขวิ่งแปดบน หกล่างครับนี่คือข้อมูลครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับ จะเดินตามสูตรเดิมอีกหรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นกันในงวดประจำวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่ เข้ามาติดตามรับชมชอบการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทาง หวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติ และฮานอย VIP นะครับสรุปเลขสูตรลงคลิปให้สมาชิก ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิก ได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ